สบายดีเดอ้อพ,พี่น้องสบายดีสวัสดีจัดของกลับบ้านฝากเมื่อบาทเนาะพี่น้องเดี๋ยวเขามาเบิ่งกันว่ามีเอียงเนี่ยพี่น้องที่เ้าสิฝากเมื่อบาทส่วนรายหากันมีของพีพีเอฟซีเนาะแมน่ได้ฝาก แม่เพราะอะไรผ่านเงนะพี่น้องมันลายเนาะพี่พี่ฝากมาหาเากับกินมันลายลายกินบวชกับสีเอาฝากกับบาทน้ำเนาะนี่้องไว้ต้ก่อนมนาะนี่ของลายเติมเนี่ยคโอหนเาบ t a b ามามันทามันร้ายเอาใส่บ่เบิดกะ2เอาออกเนาะออกซี้เพราะว่เคยกินเนาะเออบักยังกีวีบ่ขอแลว่าบักบักลําหมดมากีวีเนาะพี่น้องทงละ100บาท100บาทกะลหน่ยเติบเนาะบ่รวมก่าหดบัอือตัวนี้บ่ได้ฝากเมือพี่น้องตัวนี้ตัวเียน กินเองจหน่อยปใหม่สิแกเนาะน่าสิแกตัวนี้เป็นขนมมันฟางมอไหนนองโอนน้ำองอ้านน่ี่แม่นวะตอนนี้ของผีเอฟซีบางเมือก่อนน้องพี่น้องเอามาฝาก

เอาเมือกเอาลงหรอบอโตเขาซื้อมาอน,นีานนยงเออ่านกินไหม,มตานตานกินไหมกินไหมตานนี่อากำลังตาดเนี่ยสวยมากเลยอะไงข้งในมันอยากขึ้นหมากอ่นนะนะเนาะจะขึ้นหมากอีกอยงวะมันออกเขียวะเออขึ้นหมากตัวมนเป็นสีเข,เขียวกีวีเนาะพี่เนาะ บ่เคยกินยังเยนแสน้านหวาน,น,านหนวานขนมสนใช่ไหนนนะมนั่นคิแบบที่มมันหวานแซ่บๆบบนจ้ะแม่ว่ามันหวานๆอมสมนิดนึงเนาะแซ่บแบบนี้ เปอร่เมอร์หอดูบอลสบเล่บ่เดียคนซื้อบ่เป็นข้าเห็นเขาเจ้าคาอยู่แน่ดิตรงแหนหนึ่งลอยมันเลยอ่ะเดยว่าถือตัมันเด็ะตัวมันเดดก็ไม่ขันปกตนบ่ได้หรมันแพงมากอันนี้นะเขาคลายเป็นนักเออขาเป็นนั่งเขาายเป็นส่นส่วน้าย้ายเป็นล่งแต่ว่างเทำไม่สีมันดีเดะเขาเลยออกมาคายมัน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 งอกนะแกออกไม่เอาไปออน เออเอาเป็นเอาขนมพันยาดก็ไ <saturated> ด้ตัตไรมันอันนี้ก็แก่ลดขนมดบ้างบานเอ่แทนแท่นอางนนี่ข้อสื่อน้องเยจ้ะเนาะอยู่บ้านเทาหาแห้งไอยู่บ้านอยู่บ้านลาวทางลาวทีนี้ล่างล่ะลอยเกลซิป ซอสิบก็มี่ิไปวัดนี่เป็นตที่ระอาจารย์เนาะมัไ่านเยอจะปาให้เลย็กม่ยอม่เด้อ เยมากพวอะไรกันแทนแทนอะไรอะไรอยู่งองกับกล้าเจ้าทีไรพี่น้อท่งเมื่อแต่ละเทือต้องเอาเห็นมันแบบว่าแต่ละสอบแต่ละมุมเจ้าที่แร้องคอเสียค่ของน่ข้าวากับกับแล้วแต่พี่น้องจะคฟ้องขนาดกับแผงตัดคองมานักกับโบแผงปนไดเนาะจะคล้องนักฟองเบาเด้อสมมเรมื่อกับหลดหบเลย้าเลีเมือน ไปวัดนี่เเอาเาโรงยาบไรดเสรกินเมื่อฝากค้องเมื่อห่อขาวเดือนเดือนเก่าเนาะพี่น้องเดือนเก่าขยันเท่าค่ะเมื่อท่านห่อขาวเดือนซีเผยใจเนาะเพราะท่านบะท่านจูหัดนี่เฮืมอมอเมื่อยังเฮืเมเมื่อหันเสียง่เดินซีเมื่อห่อขาวเดินซีเดินถึงเหนอยเดนถึงบ่เดี๋บ่ถ้าหาย แบบนังเอาเมื่อานแต่ได้งอีเขะคิติตแม่นีบเออตามมันจะโบว่าตามถืรว่สื่จน้อ่าฝากเถอะเรา้เาฝากไื้อแก้วอุก่อนแก่ใจแต่บามบมีก็ขายจะเป็นรังก็จะขายเป็นรังนะไปหยดะันบัวฝากก็ไว้กิน ปากก็ได้จับกซ้องหน่อยหน่อยซองหน่อยไปดูนะใส่ดูไหม่ดีบ่แม่เวาดปอาหอยาเด็กก่อนเปิดกล่องออกมาเลยแม่โมมี่ตกวใครเป็นตัวนี้เนาะนี่ต่ใครกระดน้าที่น่าประทับใเข้าไปฝากเขาเข้าผากประมาณจังหวงว่าเขาเอาไปฝากสามโมงแรงจัดของเนาะพี่น้องจัดอง เอาเอาใส่เป็นรังลดอมาก,กันนี่เอาเงินลอกใส่เป็นรังเลยนที่วานเดี๋ยวว่ปอไปาลงวันม่ม่จะเอาอันออนั้นเอาอย่ง้มีวะเขามาก่ไห้ายดงู่นจัดค<ม>องอยู่ในห่อเหี้ห เต็มเส้ปเลย้เต็มเต็มป่ะมันเป็นหน้าคุได้ไอนนีเอาเอาแบวงออกเ่ยด้วยจ้ะยันมันเต็มกันได้เรับาไปแบวงกินมนจอนตาได้เลยจ้ตาไหมตาแหมวหนึ่งหนึ่งร้อยจะว่าที่้ันเขาสือบม่มีประมาณเท่าไรเลยจ้ะหลายหลเซนคืะว่าเป็นเซนสองเซนเาะร่ลยอยเก่าส หมากอันนั้ค่ะมันร้ายกอาอ๋อแกะน้เอาใส่น้ำกันก็หมากอันีเอาใส่น้ำกันแบ่งองุ่นออกเขา,า,าก็เอามากใส่ทั้งหน้าออก็ใส่า่ว่าใส่ัน 2 bảng đấy mưa hoạt bạn, Anh bảng bộ đó Mất Bớt đấy Bớt nhá Bớt là bó Bớt là bỏ không thể Bớt mấy bó không thể mấy cái cả nó ừ, tìm cả tiền cả mấy cái bụi Mấy là bỏ không? Mình có hoạt mạng Mình có ếp chị nào เขาปานหายียบรอยจะซื้อยี่หานเขาจะปาดมาียบรอยมาหองแเมา่กี้เองเลยตัวนี้มีเยอะมากไปเรือยแล้วตัวนี้เพราะว่ามันมีลายผู้เดี๋ยวกินอะไรข้าบ้า่ลายผู้ห้ากับตรงเตือผู้งใหญ่ดีกว่าไห 2ร <ào> ้อยสรอยี่สิบองร้อยมีมาในี่แบางอย่นี่ะล้องชุกเกินเพมันเดือนนี่นะมันพืงที่คอยบ่าเออเป็นปีเด่น้ะเป็นเดือนนอนาวมันเป็นหูของนี่ค่ะหป ไม่ใ่แบบะมีเอ้ยีนมันหยาแทิ้ง็ดนีด้เยปออยากซื้อีดอีีนเดือกว่เป็นขวบอามาโตัวเวบดีวนี้ตัวนีไม่เคียวเนเด้นักตัวทิ้กิ้ก็มันน่าันะน่าันี

นี่แล้วก็ตัวนี้เป็นหมูเนาะที่เ่าสื่อมาเนาะพี่น้องเอ้ยที่หายหาพี่ชายพี่ใหม่เนาะหาพ่อน้องน้ำตาลตากแห้งแล้วก็ทอดหาเนาะพี่น้องเ่าเสีเอาเมื่อบาดเป็นหมูหวานทอดเนาะพี่น้องกับแบบทอดกับแบบบริโอดเนาะแบบหมูแดดแดดเดียวเนาะพี่น้องไปนักเสี่ยงไปฟิวเซอร์ตานจะไปฟิวเซอร์ถ่ายรูปมาเยอะๆนะถ่ายว่าีน้องนี่จะของเท

ถ่ารูปมาเยอะๆนะ้าฮัเียก็เาคือจะ้าฟิวเจอร์ลังซิตตัวจะไปเที่ยวก็คอยฮัเดียเลยจ้ตัวเขาหาทางออกมาเจอฮันเดียฟิวเจอร์อ่าอายปีใหม่กรับอ่าพี่ซะพายเนาะชิดผ้านนองน้ำแต้มกับนนองตาไปเที่ยวฟิวเจอร์แต่ว่าปีใหม่บอดด้ไปเด้อพี่นนอะ นั่นอะไรอําแบ่งที่จะแบ่งให้น้องสาใ้บเป็นะไร่จังหลถ้าตะกี้เราอดหันเลือดห็นคนอื่นหาโรคเราเราไข้เห็นได้ตอนนี้เป็นมืหวานของอายปีใหม่เองเนอะพี่น้องแซ่บหวานตัว้นนี้แบบทอดต้นนี้แบบบ่ทอดสั่งไหนส้สั่งไหบวะสั่งไหนมีคนสั่งอันนี้นะคะคนสั่งไรก็พี่คนสั่งเชยอง ใครสนใจถักปีใหม่มาได้ด้อวัพี่น้องมูวานเนาะถอดไอ้ปีใหม่ไอ้ปีใม่แล้วถอดเนาะพี่น้องแซบตัวนี้เซบพามเงือบนเห็ดเองเนาะพี่น้องแซบราคากับบได้แพงเพราะเนาะพี่น้องให้น้องก๊อฟบ่จ๊ะนะีเอเอหล่เออเดตัวซุนัทอดเดนกซุกมงหลาสิ่วงสีแ่งไฮล้านเนาะ ตัวนี้คล้องในกล่องนี่สิเอาเมื่อบ้านพี่น้องตัวนี้เป็นทอดทอดแซ่บแสบตัวทอดนี่ซิมบ้างฮันเยว์ซิมบ้างแซ่บปะแซบปะแซบปะตานซิมเลยเออแม่นแซ่บกว่าสินสวรรค์บ้านหอมมันหวานแซ่บกว่าบมาทำใส่สีตัวนี้สะอาดปลอดภัยเนาะพี่น้องเฮ็ดเองหมูแบบเท้ามาร์กอลไรไปตากตากแต่มาทอดพี่น้องแซ่บแสบ ตอนไหนคล้องในในร่างนาะพี่น้องคล้องในร่างกับมีประมาณนี้เด้อส่วเส้นร้ายกับเป็นขนมคล้องพี่พี่เอฟซีอันไหนพี่น้องฝากมาให้เส้นร้ายเขากินมั้นร้ายเขาก็ได้แบ่มขาเมื่อวานต่อเนาะพี่น้องขี่รถไปห้ารอบอยู่หรือเปล่าดังนั้นน้องตาลกั็เต็มสิบไปเที่ยวเนาะพี่น้องฟิวเจอร์ลังสิตฟ,ฟิวเจอร์ลังสิตความใหญ่จนหาทางออกมาเจอนเนื่องจากเนาะใหญ่แห้งนาะพี่น้องนีวว่าพี่ดู นิวมากบวเลดไปนิวบวรเลดไปนี่เดี๋ยวห่ไหายีใหม่นอกเอาไปฝากนอ้องพี่พี่น้องเอาไปฝา,ากเมื่อเล่ากันเลยไปฝากน้ำรหลดนอ้องพี่น้องที่บนข้าวับผาแมนข้ารหลดกับสีประมานฮกย็ดลอยประมาานี่เดีเนอ้องพี่พี่น้องแล้วแต่ฐานนักกับแพงแน่ฐานบนักกับโแพงกันได้นาะฝากแล้วเรียบร้อยไปขึ้นห้อง